สำหรับคลิปนี้นะครับผม สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านคือเก่านะครับผม เอามื้อนี้ได้ขี้โพนงัวมาแต่งานบวชคือเก่าแล้วพี่น้อง เพิ่นให้มาก็ต้องเอามาเฮ็ด อันนี้ก็สิเอามาหมักใส่กับปลาเด้อพี่น้อง เพิ่นเอามาเฮ็ดอันปลาแดกสูตรใหม่เด้อพี่น้อง เอา บาดนี้เฮาสิมาเทเอาขี้มันออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาไอ้อันขี้โพนมันเอาไปล้าง ยำอย่างดี ได้โปรตีนพร้อม เอา แล้วก็เทน้ำหมักใส่อย่างดีนะครับผม น้ำน่ะเป็นน้ำหมักชีวภาพเด้อพี่น้อง บาดนี้เฮาก็เอาปลามาใส่นะครับ ก็เตรียมไหอย่างดีนะครับผม ก็เตรียมขี้โพนงัวไว้นะครับผม เอา จากนั้นเฮาก็เอาปลาเทลงไปในไหปลาแดกนะครับผม ลงไปในไหอย่างดี ใส่กับขี้โพนงัวนั่นละ มันนี่จะเป็นการหมักปลาร้าสูตรใหม่เด้อ สูตรของพ่อใหญ่หัวล้าน โอ้ คักแท้เนาะบัดนี้ เอาแบกไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ แบกไปฝังใส่ขี้ดินไว้บ่ โอ้ บัดนี้บ่ได้ใส่ไหเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ขี้ดินไว้พี่น้อง เอา ปลาร้าสูตรนี้คือสินัวคักแท้เนาะบัดนี้ คือสินุ่ง คือสิตุงดีแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ คือสินุ่งหอมหุยๆแท้เนาะ เนาะ เอา ปักหมักไว้นะครับผม เดี๋ยวเขาสิฮู้จักว่ามันอยู่ไสนะ เดี๋ยวสิลืมนะ ธรรมดาละเฒ่าแล้วนะครับผม เอา จากนั้นเฮาก็เอาน้ำหมักขี้โพนงัวของเฮานะครับผม เอา เติมเครื่องนัว ผงนัวลงไป เครื่องนัวลงไป เอา ซิมเบิ่งจักหน่อยนะ โอ้ ได้การแล้วนะครับผม หลังจากเวลาผ่านไปนะครับ เฮาก็หมักไว้ประมาณคืนหนึ่งนี่แหละ เอาขึ้นมาบัดนี้ โอ้ ถามคนไปทางใดว่าซั่นว่า ห่วย ไว้เฮ็ดปลาร้าบ่ละเนาะ โอ้ เอามาไว้กินนำแหน่เด้อว่าซั่นว่า โอ้ หอมได้ไตเลยพี่น้อง ปลาร้าตอนอย่างดีเลยพี่น้อง เอา บาดนี้เฮาก็สิมาล้างน้ำ เอา หมักไว้คือเก่าละครับ บาดนี้ พอหมักไว้แล้ว เฮาก็เอาน้ำที่เฮาหมักขี้โพนน่ะ เทใส่ไหไว้นะครับผม เอา เทใส่ไหไว้ แล้วก็เอาปลาที่เฮาหมักไว้ เอามาล้างน้ำ แล้วก็เอามาเทใส่หมักอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม โอ้ เฮ็ดปลาส้มบ่นะ บ่ได้เฮ็ดปลาส้มหรอก เฮ็ดปลาแดกจะเฮ็ดนี่ล่ะ หลังจากเวลาผ่านไป โอ้ เป็นตาหอมหุยๆ เป็นตาหนงดีแท้เนาะ เอามาทอดกินกับบักพริกนี่เนาะ เอาสับเป็นตอนนะครับ สับเป็นตอนแล้วก็กินกับข้าวเจ้าตามสไตล์เราล่ะ พ่อใหญ่หัวล้าน เรากินได้ทุกประเภททุกแนวนะครับผม